สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับ ผม zenzozay ฮะ แล้ววันนี้ฮะเราก็ตังค์มันเหลือช่วงนี้พอดีว่าอยากจะเอาตังค์ไปถอย PS5 สักเครื่องหนึ่งเห็นช่วงนี้กระแส PS5 มาแรงมาก PlayStation ห้า นั่นเองนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาวางขายกันหรือยัง วันนี้ต้องได้เล่นบอกเลยนะ เขาบอกว่าวางขายจำหน่ายทั่วโลก สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ โอเค วันนี้วันที่ สิบเก้า พอดี ทั่วโลกเหรอ เออวันนี้ก็ต้องมีให้เล่นดิ ซื้อ PS5 ได้ที่ไหน เออ เห็นคนอื่นเขาเล่นกันแล้วอ่ะ ซีบงซีบิงอะไรอย่างเงี้ยต้องมาดูกันดิว่าเขาเขาไปซื้อกันมาจากไหนนะ อ๋อเขา pre-order กันนะฮะ แสดงว่าเรายังไม่ได้เล่นเร็วๆนี้หรอก พูดเล่น นี่เราเตรียมเรียบร้อยแล้ว วันนี้ต้องได้เล่น PS5 นะบอกเลย เรามีเกมที่ชื่อว่า PS5 Simulator มาเล่นให้ดูกันฮะ อ่า
Finally my new P S five has come.
อ้าว พีเอส
Kids at grandma so I can play all night.
ไฟว์ มา แล้ว เราจะได้เล่นมาทั้งคืนเลยใช่ไหมนี่อะไรเนี่ยหยิบมันขึ้นมาด้วยการคลิกซ้าย หยิบแก้วได้ด้วยเหรอ <laughs> แก้วคว่ำและน้ำไม่หกด้วยเหรอเนี่ยหยิบได้ทุกอย่างเลยเว้ย รูปภาพก็หยิบได้ จะหยิบให้ทุกอย่างเลยอะรูปพงรูปภาพอะหยิบมาด้วยเอาหยิบลงกองไฟได้ไหมเออเรียบร้อย ไหม้ไหม ไม่ไหม้อุ้ยเก้าอี้เก้าอี้ที่มีผ้าคลุมแบบนี้เหมือนใน House Flipper เลยนะสีฟ้าเนี่ยใช่เลย หยิบเก้าอี้ได้ด้วยเหรออ่าอ่าประตูเป็นประตูสไลด์เฮ้ยข้างนอกนี่มันบอกมฤตยูหรือเปล่านี่อะไรเนี่ยขนมเปิดเวฟได้ไหมเอาไมโครเวฟไปโยนเล่นได้ด้วยเอาเอาเข้าไปเกมนี้ใจคอที่จะให้หยิบ <laughs> นี่มันใบไม้หรือมันฝรั่งวะเนี่ยใจคอจะให้เราหยิบทุกอย่างได้ใช่ไหมเออมีดเออเออของมีคมอันนี้จริงๆไม่ควรเล่นแต่ก็อยากเล่นหายไปเลย <laughs> มีดหายกาน้ำเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปแล้วว่าจริงๆ quest เขาบอกว่าให้ไปเอา PS5 ใช่ไหมมันอยู่ไหนอะมันถูกส่งไปแล้วมันน่าจะอยู่หน้าบ้านอันนี้หลังบ้านเหรอสงสัยจะเป็นหลังบ้านนะนี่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 หน้าบ้านต้องอันนี้แน่นอนเพราะว่าเราเห็นบันไดนะประสบการณ์ที่เราเล่นมาใน House Flipper เราจะรู้ว่าบันไดมันจะชอบอยู่ตรงประตูนี่ไงเจอแล้วกล่องนี้ใช่ไหมที่เป็น PS5 มา
I need something sharp to open it.
อ่าต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งที่เปิดมันกรรไกรกรรไกรอ่ะแชะเลยอ่ะเอาเอาเอากันมีดก็ได้อ่ะมีด แหมมีดดีนะมีดยังเหลือ
Okay, I need to connect P S five to the electricity. We had troubles with sockets while moving here, so I need to find some extensions.
เราต้องต่อไฟ PS5 นะ แต่ว่ายังไม่ทันจะเปิดเลยนะ แค่เดินเตะกล่องมันคว่ำเอโอ้แล้ว PS5 กระเด็นขนาดนี้ ปาบพังแล้วมั้งเนี่ย ขนาดนี้พังแล้วมั้งเนี่ย เปิดประตูไปทางนี้ได้ไหม เออ อันนี้เป็นโรงรถ เปิดได้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไป เราเอา PS5 ไปต่อก่อน วันนี้ต้องได้เล่นบอกเลย สภาพนี้ได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว สายติด สายติดบั๊ก สายไปไหนเนี่ย สายสายน้ำเงินบั๊กอะ สายน้ำเงินมันจมหาย เอาไงดีวะเนี่ย อ๋อ สายน้ำเงินอยู่ตรงนี้ฮะ มาครับ เราจะเอาหัวมันลากมาด้วยกันสองตัวเลยครับ มาแล้ว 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 อ้าว มานี่สิ อ้าว เจอปลั๊กพ่วง อ่ะ เอาปลั๊กพ่วงมาด้วยมา ลากมันมาเลย สาย สายมึงอย่าติดสิ อ่ะ ลากปลั๊กพ่วงมา แล้วสายก็ไปกองอยู่ห้องนู้นกันหมดเลย เอ้า หัวลากมานี่ อ่ะ มันต้องมีปลั๊กพ่วงต่อใช่ไหมไฟ โอเค ทีนี้ เต้าไฟมันอยู่ตรงไหนเนี่ย หลังโซฟาเปล่า หลังโซฟาไหม <laughs> แค่ PS5 เครื่องเดียวนี่พังหมดทั้งบ้านแล้วมั้งเนี่ย โอ้ เจอแล้ว เราเจอแล้ว เราเจอปลั๊ก เราเจอเต้ารับไฟแล้ว อ่ะ เสียบมันเลย เสียบเข้าไป เออ นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว เห็นไหมโห ง่ายๆ แค่นี้เดี๋ยวก็ได้เล่นละ PS5 แล้วก็เอาสายดำมาต่อตรงนี้ จึบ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 อ่ะ ไอ้นี่ต่อทีวีก่อนเลยละกัน ต่อไงอ่ะ มันต้องต่อหลังทีวีไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะ เป็นคนที่ไม่มีเกมคอนโซลเล่นด้วย เลยไม่รู้ว่าเขาต่อยังไง รูอยู่ไหน รู รู ต่อตรงไหนอะครับ อย่าหาว่าผมโง่เลย ผมโง่จริง ผมไม่รู้ว่ามันรูมันอยู่ตรงไหนอะมันต้องต่อตรงไหนเนี่ย
Now it's time for H D M I connection.
เอ้า ต่อได้เฉย งง เฮ้ย เอช ดี เอ็ม ไอ อ้าว เอ้า ทีวีกู ไปอีกแล้ว เออ เอาใหม่ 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 เออ นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อช่องนี้ หมุนเข้าไป อ้าว มาแล้ว เดี๋ยว นี่มัน intro พี เอส วัน ไม่ใช่เหรอ ภาคแรกเลยเนี่ย <laughs> โคตรคลาสสิก มันใช่เหรอเนี่ย อย่างวะ อ้าว
Finally my P S five gamepad arrived.
โอเค พี เอส กดปุ่ม พี เอส เพื่อใช้ controller มีแต่เครื่องไม่ใช่เหรอ controller หรือว่าอยู่ในบ้านนี้ controller อยู่ไหน controller ตู้กับข้าวไหม ตู้กับข้าวก็ไม่มี เอ่อ มันต้องมี โอ้โห นี่ปลั๊กพ่วงเพียบเลยเนี่ย จะมีปลั๊กพ่วงให้อะไรเยอะแยะครับเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
Don't worry, boys. The engineer is engineer.
อ้าว โดนพ่อดุแล้วเนี่ย ห้ามเล่น ไม่รู้สิ อยากลองอ่ะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้างครับ อืม เออนี่วิธีในการเล่นที่ถูกต้อง เออ หา controller ไม่เจอครับจังหวะนี้ โอ้โห ทีวีมันก็คว่ำง่ายจังเลยเนี่ย อะไรนักหนา หรือไม่ต้องไปดูชั้นสองไหมเนี่ย ชั้นสองไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีขนมกินข้างบน นี่นะกินแล้วก็ทิ้งขว้าง เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันแผ่นเกมนี่
Knack three. Oh, I can't wait to play this game.
โอ้เย่ในที่สุดก็มีแผ่นเกมแล้ว เราได้เล่น PS5 สมใจแล้วนี่อย่างนี้ มา มาลองดู อ่ะ ใส่เข้าไป ใส่ไงเนี่ย อ่ะ อ๋อ นี่ไง เขามีมาให้หลายกล่องนะ เราก็ไม่ทันสังเกตปะโถ มาเลยฮะ เปิด เอาไอ้นี่เปิดได้ไหมเนี่ย อืม งัดไปที ไม่ได้ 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 เอาซ่อมแล้วกัน ซ่อมจ้วงแม่งเลย เอา เปิด ป๊าบ ไม่ได้อีก โอ้ กรรไกรก็ได้ เอา มากรรไกร จ้วงมัน เออ เปิด เปิดสิ เออ
Seems like it's the wrong gamepad.
ไม่ใช่เหรอ
Seems like it's the wrong gamepad.
อันนี้มัน Xbox ไอ้บ้า นี่มันจอย Xbox
Seems like it's the wrong gamepad.
ให้มาทำสักกระเบือเรือรบอะไรวะเนี่ย นี่
Seems like it's the wrong gamepad.
นี่แน่ หลอกตูมึงอ่านมาหลอกตูนี่อะไร อันนี้แหละ ถูกต้องแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้วงเขาให้ จ้วงเขาให้ เออ
Seems like it's the wrong gamepad.
มึง Xbox อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อะไรเนี่ยอะไร
Seems like it's the wrong gamepad.
ไม่ใช่ Xbox อ๋อ อันนี้ อันนี้มันจอย พี เอส รุ่นเก่านะ มันไม่ใช่รุ่นปัจจุบัน
Seems like it's the wrong gamepad.
มันมั่ว มันมั่ว มึงมานี่เลย มึงมานี่เลย
Wrong gamepad.
มึงมานี่เลย เออ ไป ดูต่อ กล่องสุดท้ายนี่แหละ ถ้าไม่ใช่กล่องนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้ นี่ไง ใช่เลย
Here it is.
โอ้แม่จอร์ด
Finally I can play my new P S five.
นี่คือ
Gamepad battery is low. I need to charge it.
แบตเตอรี่มันหมดครับ จอยแบตเตอรี่หมด เพราะฉะนั้นเราต้องชาร์จแบตใช่ไหม ดีนะที่ให้แท่นชาร์จมาด้วยนั่นแหละ ถ้าไม่ให้นี่ไม่รู้จะทำยังไงละ อ่า แท่นชาร์จมาแล้วฮะ ก็ต้องไปชาร์จมาก่อนใช่ไหม แล้วค่อยเอามาเล่น เออ ปลั๊กพ่วงมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเห็นมันอยู่ข้างบนนะฮะ อ่า นี่ไงเจอละ อันนี้ไว้ไว้นี่ก่อน เอาปลั๊กพ่วงมา ปลั๊กพ่วงมีอยู่ในห้องนี้เยอะแยะ นี่ เอามันเลย ต่อเข้าไป เฮ้ย ต่อแล้วเหรอ เออ อย่างนี้ แล้วก็เอาปลั๊กพ่วงห้อยลงไป ปิ้ว นั่นแหละฮะ นั่นแหละครับ มันหายไปไหนวะ โอ้โห ห้อยลงไปอยู่ตรงนี้ แม่เจ้า แล้วจะต่อยังไงดีล่ะเนี่ย เอา คาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ เอา กระเด้ากำแพงอีก เอาเข้าไป เออ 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 โอเค ลากมาได้ละ เย่อ่ะ ลองนี่สิ เอามาเสียบตรงนี้ จริงๆมันเอามาเสียบแล้วค่อยไป เล่นก็ได้ดีว่า ก็เสียบชาร์จมันให้เรียบร้อยก่อน ชาร์จจอยให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเอาจอยไปเสียบเข้าเครื่อง ก็เล่นได้แล้วนะ เออ ไม่เห็นต้องต่ออะไรให้มันยุ่งยาก มา ได้แล้วฮะ ทีนี้
Wow, it charged so fast.
โอ้ ชาร์จไวมากเลย เสร็จแล้วเหรอ โอเค เสร็จแล้วก็เอามาเล่นสิ มาฮะ
Damn, I need to connect my P S five to the internet and download first day patch.
เอ้า อะไรมึงอีก เนี่ย
Seems like my Wi-Fi is broken. It's upstairs in my closet, gonna check it out.
ไม่มีอินเทอร์เน็ตครับ ต้องใช้เน็ตอีก เล่นเกมไดโนเสาร์แทนได้ไหมเนี่ย ไอเกมนี้อยากเล่นมากเลยเนี่ย เนี่ย เล่นแค่นี้พอแล้ว ซื้อ PS5 มาเพื่อเล่นแค่นี้แหละ พอใจ มีปัญหาอะไรไหม อ่ะ นี่ อันนี้ห้องนอน เสียงอะไรวะ เสียงอะไรมันดังชื่อชื่ออยู่เมื่อกี้ เนี่ย เสียงอะไรอะ เสียงน้ำเหรอ
To fix it I need an instrument.
โอ้โห
It might be in the garage.
เขาบอกว่าเครื่องโมเด็มพังครับ ต้องซ่อมมัน แล้วก็ใช้ไออุปกรณ์ที่มีอยู่ในกาลาสมา เดี๋ยวลองดู จึ๊บ เอาไอ้นี่ซ่อมใช่ไหม เรียบร้อย นี่คือวิธี การซ่อม
Probably I need to reboot Wi-Fi to fix it.
โอเค Reboot Wi-Fi to fix Reboot มันเพื่อซ่อม ถอดใช่ไหม ถอด แล้วก็เสียบใหม่
That should work.
อ่า
Finally I can play my P S five.
ฉลาดนี่เราเนี่ย โอเคครับ มา เราลองเล่นสักเกมสิ
Wait, I forgot to put disc into the console.
อะไรอีกวะ เนี่ย
Game might be in the kids' room.
เกมไม่มี disc เกม might be in the kid room โอเค เกมอยู่ที่ห้องเด็กนะ โอเค ไม่มี disc ห้องเด็ก ห้องเด็ก ห้องเด็กมีอะไรเนี่ย โอ้ ของเพียบ เขาบอกให้หา disc ในการเล่นเกมนี่ไง
Knack three.
อ่า
Oh, I can't wait to play this game.
ฉลาดอีกแล้ว โอเค รอไม่ไหวแล้วที่จะเล่นเกมนี้ นี่ไงเกม disc มาแล้วเนี่ย อะอะอ้า ว
Loading is really slow. I gonna grab some snacks.
โหลดช้าไปนิดนึง ฉันคิดว่าฉันควรจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งกินดูนะ ระหว่างรอโหลดเราก็ไปหาอะไรกิน หาอะไรกินก็ต้องมาห้องครัวนี่เลย อ่า
Wait, game is already ended? That S S D is so fast.
เอ้า
I guess I should start it again.
เกมจบแล้ว เอส เอส ดี มันเล่นไวไปหน่อย เริ่มเกมใหม่อีกรอบ
Now you should go and buy a real P S five.
เย้
Or Xbox Series whatever, I think it's great console too.
เออฉันคิดว่า จริงๆ ควรที่จะไปซื้อ พีเอส
Thank you for playing.
ไฟว์เล่นจริงๆนะ
Subscribe to my channel on YouTube, if you want more.
หรือไม่ก็ Xbox ถ้าเป็นไปได้ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ แล้วก็ Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ บาย <laughs> จบแล้วใช่ไหมเนี่ย สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นนะ โอ้ อุตส่าห์ตั้งใจว่าจะเล่น PS5 อย่างดีเลยนะวันนี้ เออ สงสัยต้องไปซื้อของจริงมาเล่นแล้วนะฮะ ก็ตังค์ไม่มีด้วยนะช่วงนี้ ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ คลิปนี้นะฮะ ใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับ อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนใครดูอยู่แล้วชอบใจกัน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราจะได้ทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาทุกคนกันไปก่อนครับผม บ๊ายบาย วู้ฮู้ จบเกมแล้ว